สวัสดีครับ แฟนเพจBunRaiYonทุกท่านนะครับ นี้ก็มาพบกับผมนะครับช่างจานะครับจากเพจBunRaiYonนะครับ วันนี้มีรถเบนซ์มาอัปเดตนะครับ เป็น benz CLA นะครับเป็นตัว W117 นะครับ กับอาการน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วนะครับ อันตรายมากนะครับ รั่วเยิ้มเลยครับ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับ อันตรายถึงชีวิตนะครับ มันรั่วตรงไหนนะครับแล้วเราแก้กันยังไงนะจบไปที่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ ไปครับ ครับคันนี้เป็นเบนซ์นะครับ Mercedes Benz นะครับ เป็นตัว CLA นะครับ CLA นะครับ Benz CLA เนี่ยเป็น CLA 250 นะครับ เป็น W117 นะครับ W117 นะครับ กับอาการ นะครับมีกลิ่นน้ำมันเบนซินนะครับ มีกลิ่นน้ำมันเบนซินแรงมากนะครับ ก่อนจะเข้ารถนะครับกลิ่นหึ่งเลยนะครับลูกค้าบอกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรา เอาห้อยขึ้นดูข้างล่างครับเพราะว่ามี ลูกค้าบอกมีคราบหยด นะครับที่บ้านเขานะครับใต้ท้องด้วยครับ เหมือนน้ำมันมันรั่วครับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นห้อยดูกันนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงครับรั่ว เนี่ยครับ ถังน้ำมันนะครับเนี่ยรั่วออกมาอย่างเงี้ย อันตรายนะครับเนี่ยทิ้งไว้นานนี่ไฟลุกได้เลยนะเนี่ยรั่วเยิ้มเลยครับข้างล่างเนี่ย ดูครับ เนี่ยครับ อันนี้เรากำลังทำการยกถังครับเพื่อมาเช็คดูครับว่ารั่วที่อะไรนะครับเนี่ย ดูครับดูค่าน้ำมัน นะครับ แล้วท่อไอเสียอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยต้องถอดท่อไอเสียลงมา เนี่ยท่อไอเสียมันจะมาตรงนี้เลยแล้วก็อันนี้คือถังน้ำมันเชื้อเพลิง นี่ครับคราบรั่ว ดูครับ เฮ้ยติดตรงนี้อ่ะ ติดตรงนี้อ่ะเสีย เอียงมาข้างหน้าเอียงมาข้างหน้า เอียงมาข้างหน้ามันติด
ไม่เขากดแล้วก่อนมันมีฝาสองตัว
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ
มันมีตัวนึงน่าจะเอาจากนี่ไปอ่ะข้างขวาแต่มองไว้ก่อนนะน่าจะถอด
โอ้ หัวกู ใครวะ
แล้วก็ มีตัวนึงที่พี่เซ็ตไว้
ไปโยนรถใส่หัวกูมันล้วง อ๋อ ออกไปข้างหน้า ทางนี้พี่แฮมมาทางนี้ผมจับอยู่พี่ไม่ต้องจับหรอกพี่ พี่มาทางนี้
ถอดแต่ปลั๊ก เพราะว่าสาย
ขึ้นหน่อย
ไม่ต้องถอดสายถอดปลั๊กออกไป สายมันค่อยฝากล่างก็ได้เนี่ย
ขึ้นหน่อย
โอ้ย
โอ้ย
ออกยัง
ออกแล้วแป๊บนึง
ออก
ใจเย็นๆน้อง
ผมใจเย็นอยู่แล้วคนแบกเขาไม่เย็น
ไม่
มา แล้วลงมา
เท น้ำมัน
นี่ โอเคครับตอนนี้นะครับ รั่วมาจากตัวปั๊มติ๊ก นะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยรุ่นนี้เปิดข้างบนไม่ได้นะต้องยกถังลงมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ยกถังลงมาทั้งถังเลยนะ อันนี้ยกลงมาเปลี่ยนตัวนี้ เราเปลี่ยนยางเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนตัวมันด้วยตัวมันแตกนะครับ ตัวนี้จะยากหน่อย แต่อันตรายนะครับเนี่ยไม่ควรปล่อยทิ้งนะเนี่ยค่าน้ำมันที่รั่วออกมาเนี่ยถ้าเกิดมีประกายไฟตามท้องถนน ก้นบุหรี่ครับไฟลุกได้เลยนะ อันตรายครับเนี่ยต้องยกลงมา ถอดท่อเสีย <laughs> เนี่ยมันตันเลยครับมันไม่เหมือนพวก204 207นะฮะจะเปิดจากข้างบนได้แต่รุ่นนี้ต้องยกอย่างเงี้ย มันตันเลยนะครับ ลำบากนิดนึงครับรุ่นนี้ นี่ครับเครื่องมือถอด มีเครื่องมือเฉพาะนะ จะถอดเลย ล็อก ภาพรั่ว เยิ้มๆครับ เนี่ยตอนนี้เราล้างถังให้สะอาดกริบเลยตอนนี้เนี่ยดู ล้างให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราแกะ เอานี้มาเปลี่ยนนะครับที่มันรั่วนะครับ นี่หลุดออกมานี่ครับเปลี่ยนพวกออลิง แล้วรั่วที่ตัวด้วยนะ ตัวของปั๊มติ๊กนะครับนี่ ออกมาเป็นอย่างนี้นะนี่ นะครับ ก็นี่ครับ ลูกค้าก็อนุมัติมาเป็นของใหม่แท้เลยนะครับนี่ ของใหม่แท้นะครับ นี่กล่อง นี่ครับของใหม่แท้นะครับเบิกศูนย์มานะครับ นี่ ประมาณนี้ครับเปลี่ยนทั้งตัวไงครับ มีทำติ๊กลูกลอยอยู่ในตัว นะครับ นี่ถังน้ำมันก็จะประมาณนี้ นะครับ เป็นตัวปั๊ม จากถังน้ำมันเข้าไปหาเครื่องยนต์นะครับหาหัวฉีดด้านหน้านะครับก็คือตัวนี้ตัวสร้างปั๊มไปตามท่อน้ำมันนะครับ ก็เสียที่ตัวด้วยรั่วที่ตัวแล้วก็ น่ากลัวครับอย่างนี้ไม่ควรปล่อยทิ้งนะ นี่ ก็เดี๋ยวใส่ของใหม่เข้านะครับ เดี๋ยวใส่ตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไป ถึงก็ต้องยกถังเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ไม่เหมือนรุ่น204 207นะครับที่เราเคยเปลี่ยนข้างบนนะครับแกะง่ายๆนะครับแต่รุ่นนี้ต้องยกถังลงมานี่ยก ลงมาจากรถนู่น <laughs> เขาลิงก็เปลี่ยนใหม่เขาลิงตัวเก่านี่แบน แบนเลยครับ
เข้าเข้าเข้า
ไขล็อกนะครับให้เรียบร้อยนะครับ
เขาน่าจะง่ายอยู่มั้งตอบโป๊ะ ปิดล็อก
เรียบร้อยนะครับใส่เข้าเรียบร้อยของใหม่แท้ครับ ใส่ท่อให้เรียบร้อยแล้วก็ยกถังขึ้นครับ นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใหม่ๆเลยยังกระถังใหม่เลย
ก็ของใหม่ก็
ถัง
อ๋อ
นี่ครับ ตอนนี้ใส่ ถังกรอบแผ่นเรียบร้อยนะครับ ใส่ท่อไอเสียเรียบร้อยแล้วนี่ท่อไอเสีย นี่ครับถังก็อยู่ตรงนี้ครับแล้วรั่วออกมาครับแล้วท่อไอเสียอยู่ข้างๆครับ เนี่ย น่ากลัวมากเลย อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเอาลงมา test สตาร์ทเครื่องดูนะครับ แล้วก็เช็คลงเช็ครั่วดูนะครับ ก่อนปล่อยลูกค้านะครับโอเคครับ เช็ครั่วดูก็แห้งครับไม่มีรอยรั่วนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็เดี๋ยวเตรียมรถส่งลูกค้ากัน
พูดความจริงไง แล้วมึงพูดความจริงนี่จบเลยอ่ะ เออสารปล่อยเจอมาปลดใส่ตัวเลย
นี่ครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จก็เอามาลบ fault นะครับลบโค้ด นะครับเนี่ยศูนย์ message ส่งรถได้ครับ โอเคครับทุกคนก็จบไปนะครับสำหรับ CLA W117 คันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กไป1ตัวครับของใหม่แท้นะครับ เบิกศูนย์มานะครับ ก็ราคาก็ คันนี้จบไปที่10,000 กว่าบาทนะครับ รวมค่าแรงนะครับปั๊มติ๊กแท้นะครับ ก็เห็นได้ชัดครับมันรั่วครับ อันตรายมากครับ <laughs> ผมเห็นผมยังกลัวแทนลูกค้าเลยครับอันตรายจริงๆครับเคสนี้นะครับ ไม่ควรปล่อยทิ้งนะครับ ก็ดีแล้วครับที่ลูกค้าเข้ามาแก้ครับผมเลยกลัวเลยเห็น น้ำมันเยิ้มเลยครับ เสี่ยงไฟลุกนะครับ ก็เปลี่ยนให้แจ่มๆนะครับ ล้างถังให้เรียบร้อยนะครับ ก็ส่งรถได้นะครับสำหรับ CLA คันนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจBunRaiYonของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจ ให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจา ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ